ปกรณ์คำมาวันนี้ก็จะมาพูดถึง ช่องไฮไลท์ อาร์ โอ วี ซึ่งนะก็ เป็นช่องเพื่อนผมเองแหละชื่อว่ามืด อีกชื่อจริงของเขาชื่อจิตรกรศรีเหลา ชื่อจิตรกรศรีเหลาชื่อจริงของเขานะ แล้วก็เออหรือว่ามืดสีเหลาก็ได้หรือเรียกง่ายๆกว่านั้นคือมืดหรือเรียกอีกอย่างนึงก็คือไอ้ดำ ใช่ครับ ไอ้ดำ ไม่ดำจริงนะ แต่ถึงแต่ผมจะใช้คำว่ามืดนะ ก็นะเขาตัวมืดจริง <laughs> มืดของแท้ ชื่อก็มืดตัวก็มืดจริงนะไม่ได้ไม่ได้ล้อเล่นนะไม่ได้หยอกไม่ได้ล้อเพื่อนนะ ก็ เขามีผู้ติดตามสิบสองคนเพื่อนบอกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สองคนนะมีมีวิดีโอ วิดีโอ มีวิดีโอสี่รายการฮะอะไรอะ ขอให้ปกรณ์คำมา หนึ่งล้านซับไวๆขอขอบคุณ คุณมืดที่สนับสนุนผมมานะครับ ขอขอบคุณซึ่งผมก็แลกกันกดติดตาม และ กดกระดิ่ง ช่องเขามีไหมโอเคโอเคเขาไม่มีช่องอื่น เกี่ยวกับอ๋อเข้าร่วมเมื่อ สิบหกกุม กุมภาพันธ์ปีสองพัน ยี่สิบเปล่าวะเออน่าใช่เลย อืม
ก่อนจะเอาข้าวมาเจอบ้านแน่มาเลยไหม
ครับเดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่ง อุ้ย
มาหมดเรา
เอามาหมดแล้วแม่ ก็ ใครไม่กดติดตามช่องนี้มึงเตรียมตัวตายได้เลย ถ้าใช้คลิปหน้าเป็นคลิปเนื้อเรื่อง
ทำบ้านแล้ว
เสียง ทำพรุ่งนี้ต่อ ก็อย่าไปสนใจเรื่องนั้นเลยพรุ่งนี้ก็จะทำเป็นเนื้อเรื่องของสำหรับเกม อาร์ บี เอส นะครับ ผมอาจจะทำมีเรื่องประวัติของยูทูบเบอร์บางคนด้วย ก่อนนะ อืม
นัดแล้วมั้งเนี่ย
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมา นี่ครับ ขอให้ให้ช่อง ช่องไฮไลท์เอาวีให้ถึง สิบล้านซับครับขอให้มีความสุขนะครับขอให้มีความสุขเด้อมืด มืดเอ้ยแต่กูไม่ได้บอกว่ามึงตายนะ ขอขอบคุณก็เขียนอธิบายขอบคุณด้วยกัน ขอบคุณมืด มืดแต่ทีหลังห้ามต่อยหน้านะ ต่อยหน้ามั่วเลยเนี่ยเออช่างลืมลืมเถอะ โอเคจบ